Vproof สองสองหก ซีเมนต์กันซึมชนิด สอง ส่วนผสม มีให้เลือก สอง ชุดขนาด คือชุดขนาด สี่จุดห้า กิโลกรัม และชุดขนาด ยี่สิบสาม กิโลกรัม ใช้ทาหรือฉาบบนพื้นผิวคอนกรีต หรือผนังปูนฉาบ สำหรับป้องกันหรือแก้ไขปัญหารั่วซึม มีความยืดหยุ่นตัว ป้องกันรอยแตกร้าวได้ และสามารถปล่อยเปลือยได้ เหมาะสำหรับทาเพื่อป้องกันการรั่วซึมของห้องน้ำ สระว่ายน้ำ ระเบียง ไม่เป็นพิษต่อสัตว์เลี้ยง สามารถใช้กับแทงค์น้ำ หรือบ่อเลี้ยงปลาได้ อุปกรณ์ในการทำงาน ขั้นตอนการทำงาน การเตรียมพื้นผิว ทำความสะอาดพื้นผิวที่ต้องการทำกันซึม ให้ปราศจากสิ่งสกปรก คราบน้ำมัน จารบี น้ำยาบ่มคอนกรีต หรือวัสดุกันซึมอื่นๆ การผสม ผสม Vproof สองสองหก ปูนผง ส่วนผสม A กับน้ำยา ส่วนผสม B ในอัตราส่วนผสม A สองจุดห้า ส่วน ต่อ B หนึ่ง ส่วน และปั่นให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ควรผสมให้พอดีต่อการใช้งาน และใช้ให้หมดภายใน หนึ่ง ชั่วโมง การทารอบที่ หนึ่ง ทาลงบนพื้นผิวคอนกรีต โดยเริ่มจากขอบมุมหรือรอยต่อก่อน ติดตาข่ายเสริมแรงตามรอยต่อเพื่อเพิ่มความแข็งแรง แล้วทาให้เต็มพื้นที่ไปในทิศทางเดียวกัน ทาง่าย ลื่นมือ ลดเวลาการติดตั้ง สามารถใช้เกรียงฉาบในการฉาบซีเมนต์กันซึม Vproof สองสองหก ได้ ทิ้งไว้ให้แห้ง สองถึงสาม ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ การทารอบที่สอง ทาชั้นที่สอง ในทิศทางตรงกันข้ามกับชั้นแรกให้ทั่วพื้นผิว หากต้องการปูกระเบื้อง ควรทิ้งให้แห้งอย่างน้อย สาม วัน ก่อนทำการปูกระเบื้อง หากต้องการทดสอบการรั่วซึม ควรทิ้งให้แห้งอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนทำการขังน้ำ หลังจากขังน้ำทิ้งไว้ สาม วัน แล้วตรวจสอบได้ว่าไม่มีการรั่วซึมของน้ำออกมา